ผมจะมา ทำการรีเซ็ตลิ้นปีกผีเสื้อ Honda Brio นะครับ เครื่องมีอาการ เบาแล้วจะดับ เราก็เสียบเครื่องวิเคราะห์ปัญหา OBD ครับ เข้าที่ปลั๊ก OBD ของรถยนต์ครับ คราวนี้เราเข้า Special Function เลยปึ๊บ ที่ลิ้นปีกผีเสื้อครับ นี่กำลัง หายี่ห้อรถ Honda ซื้อกุญแจออนครับ ปึ๊บ โอเค เราก็กดตามที่มีข้อความขึ้นมาเลยครับ อันนี้ผมได้ทำการล้างลิ้นปีกผีเสื้อแล้ว แล้วก็จะมารีเซ็ตใหม่ นี่ครับ Learning ลิ้นปีกผีเสื้อ Learning ลิ้นปีกผีเสื้อ โอเคไหมโอเค เราต้องการรีเซ็ตใช่ไหมโอเค เครื่องเย็น ปิดครับ เกียร์อยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างหรือเกียร์ P ดึงเบรกมือ โอเค นิ่งโอเค เบรกมือเครื่องยนต์ดับเครื่องยนต์ เกียร์ว่าง โอเคเรียบร้อย ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยครับ